สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นแอฟ ทักษอรได้แปลงโฉมใส่ชุดไทยสวยต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แต่งเป็นมโหธรเทวี เป็นนางสงกรานต์เผยความงามสะกดทุกสายตา ยิ่งช็อตที่เดินลงมาจากบันไดเลื่อน เรียกว่าสวยมาก เหมือนนางในวรรณคดีลอยมาเลยช็อตนี้ งานนี้ขนาดหวานใจอย่างหนุ่มนนกุลชานนท์ก็ยังอดไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์ชมว่าสวยครับคุณนกยูงและแฟนๆก็เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามอาทิเช่น นางสงกรานต์คนนี้สวยที่สุดเลยค่ะงดงามเหมือนนางในวรรณคดีเลยค่ะพี่แอฟกับชุดไทยคือที่สุดสวยหวานละมุนมากเลยค่ะ และต่อมาทางด้านของคุณแม่หนุ่มนนกุลได้โพสต์ใน IG ส่วนตัวระบุว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะและทางด้านของสาวแอฟก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะขอให้คุณแม่และครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวและสำหรับคุณแม่ของนนกุลก็น่ารักมากๆหากจะย้อนดูใน IG คุณแม่ของหนุ่มนนกุลนั้นก็ support ทั้งลูกชายและว่าที่ลูกสะใภ้เป็นอย่างดีด้วยการโปรโมทซีรีส์ Find Yourself หารักด้วยใจเธออีกด้วย และสำหรับทางด้านของแม่แอฟล่าสุดก็โพสต์สตอรี่โปรโมทซีรีส์ให้กับหวานใจหนุ่มนนกุลด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าต่างคนต่าง support กันดีมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ